สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับไรเดอร์กะดึกอีก ตอนนี้เราอยู่กันที่ตรงไหนวะจะบอกตรงไหนเนี่ย
ที่ว่างเปล่าหลังตะวันนา
ที่ว่างเปล่าหลังตะวันนา2อดีตเคยเป็นตะวันนา2นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย เงียบเหงานะครับผมตอนนี้เราจอดรถกันอยู่ก็เลยมาเปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับผมซึ่ง คอนโดก็อยู่แถวนี้แหละนะฮะก็เอาไงวันนี้เสื้ออย่างที่เห็นครับ Robinhood ค่ายโหดของอาร์ตเองนะแพนกล้องกลับไปดู
แพนกลับไปดูไหนอะ
หาตัวเองนั่นแหละ
เอาเหรอ
<laughs> น่าเป็นไง
วันนี้เราก็จะมาแข่งกันนะอะไรเราอยากถืออะไร
อย่าถืออ่ะไป
ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้หนึ่งกับพี่อาร์ตก็จะมาแข่งไรเดอร์กะดึกกันนะครับใครได้3งานก่อนคนนั้นชนะนะครับ และคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นคลิปที่ เราถ่ายนะครับหลังจากที่ Robinhood อัปเดตการแบนโปรไประลอกใหญ่นะครับก็ไม่รู้นะครับในค่ำคืนนี้จะกดง่ายขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะใช้เวลาประมาณเหมือนเดิมนะครับ 2-3 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าใครได้3งานก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับแต่ว่า ใครที่กดงานไม่ได้ก็ต้องขับขี่รถตามแล้วก็ถ่ายคลิปให้เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเรามานั่งกดงานกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ ทุ่ม 34 นาทีแล้วนะครับจะได้งานตอนไหนนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ
เดี๋ยวคุณผมยังไม่ได้เปิดเครื่องเลย
อ้าว
<laughs>
ไม่ได้เราอะ
อ่ะโอเคไม่เป็นไรไปเราไปกดงานกันเถอะ
ใช่กดตรงนี้แหละสักนั่งสักประมาณ10 นาที
เฮ้ยมาแล้วหยอกหยอกหยอก
ไป
<laughs> หยอกหยอกหยอก ทันปะ
เป็น2 อาทิตย์มาแล้ว
ทันปะ
รีโหลดอยู่ โอ้โหไม่ทันโอ้โห
พี่ขึ้นช้าด้วยเมื่อกี้
ตายแล้วกดงานไม่ทัน
หนึ่งได้แน่เลยพี่ว่า
โหลดอีกแล้วจะได้งานไหม
เหมือนกัน
เพราะว่าเราแชร์ Wi-Fi นะครับ หุย หุย
หนึ่งได้
หุย
ไม่ทันพี่ไม่ทันพี่ขึ้นหนึ่งกดแล้วอ่ะพี่ยังเพิ่งมาเอง
หุย หุย
ไป
และตอนนี้นะครับเราก็กดงานแรกได้แล้วนะครับ
ต่อให้เท่านั้นแหละโถผมนั่งดูงานอยู่เมื่อกี้
ทำไมเราไม่กดอ่ะ
เห็นมันไกลๆไงก็เลยแบบ
ไอ้
ยั้งไว้ก่อน
มันก็คือได้งานไกลอ่ะมันก็คือได้เงิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอสเต็ปเทพก่อน
เราได้แล้วนะครับเป็นร้านแรกนะครับสวนผักโกกระจู้นะครับ ก็อยู่ลาดพร้าว97นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงตะวันนา KFC นั่นเองนะครับก็เดินทางไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับวันนี้เปิดหัวมางานแรกเป็นของหนึ่งอีกแล้วอ่ะ
ต่อให้ต่อให้ต่อให้เท่านั้นแหละ
ใช่เปล่า
ใช่
ไปรับงานกัน แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้อาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาปุ๊บได้ปั๊บได้อย่างไวเลย
เร็วอะไรขนาดนั้นนะ
ใช่ ก็ไปส่งอาหารให้ลูกค้ากัน
ไปสิไปรออะไรล่ะครับ
ตอนนี้ไปส่ง 3.5 กิโลเมตรนะไม่ไกล
35 กิโลเมตร
ใช่ 35 ตุ้ย 3.5
<laughs> ระวังรถ
อะไรเหรอเมื่อกี้
ฮะ
อะไรเหรอเมื่อกี้
ไม่รู้ไปส่งกัน
แล้วตอนนี้นะครับหนึ่งก็จบงานแรกเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับทุ่ม 57นะ ก็ขอตัวกดงานที่2กดตรงนี้เลยนะพี่อาร์ต
เอาตรงนี้เลยเอาได้จัดไปเอาก็ไปแล้วอะ
อ่ะทำไมอ่ะเอามาสิกดเลยแล้วกัน ก็ชิวๆนะ
หัวตรงนี้เลยมา เงียบเหงามากฮะตอนนี้รอก่อนนะรอ เรียบร้อยจ้ามาแล้ว
ใช่เหรอ
แดง ได้แล้วครับได้แล้วใช่ครับ และนี่แหละครับน้องๆผมจะบอกแล้วว่าเนี่ยผมเอาจริงแล้วอย่าหาว่าผมคุย
โอ้ยพี่อาร์ตกดงานได้
เป็นไงครับ
88 บาทมา
สุดจัดนะ
คืองานไม่ส่งให้ทุกคนด้วยต้องบอกเลย
เอาจริงเหรอ
จริงงานไม่เด้งเมื่อกี้ของหนึ่งไม่มีเด้ง
ช้าหรือเปล่าอาจจะช้าป่ะ
ไม่ช้าไม่เด้งอะไรไม่อะไรเลย
เชสเตอร์
ไม่มีอะไรเด้งเลยเดอะมอลล์ดิ
ใช่แล้ว เชสเตอร์เดอะมอลล์บางกะปิครับงานนี้ก็1-1แล้วนะครับหนึ่ง อ่ะคุยกันก่อนเคลียร์กันยังไงสรุป
ทุกคน เมื่อกี้งานหนึ่งไม่เด้งนะทุกคนปะสรุปว่า Robinhood ไม่ได้จ่ายเงินทุกคนนะ
อ้าวจริงเหรอคราวนี้ก็เดินมาลุ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาวิจัย มาดูวิจัยดูว่าเดี๋ยวงานต่อไปอ่ะมาเปิดกันกดแล้วดูว่างานมันจะขึ้นทั้งสองคนหรือเปล่า
เมื่อกี้คือแบบงานไม่มีเด้งไม่มีอะไรเลยไม่มีแบบแม้แต่วิเดียวเลย
ก็คือไม่มีแจ้งเตือนอะไรเลย
ไม่มีแจ้งเตือนอะไรเลย
แต่ของพี่แจ้งเตือนขึ้นมาแล้วก็กดแล้วก็ได้เลยโล่งๆเมื่อกี้สบายมาก
1 ต่อ 1ครับคืนนี้ยาวไกลอีกแล้วไปส่งกี่กิโล
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
งานกี่บาท
58 บาทมั้ง ก็ไม่ได้ไกลหรอกน่าจะประมาณ 5-6 โล ไปดิไปเอาของ
เดอะมอลล์บางกะปิ
แค่นี้เองไป
โอเค
เรา
หมดไป
ใช่ครับผมตอนนี้อยู่ด้านหน้าครับเดี๋ยวเราไปเอาเชสเตอร์กิล เดินไปเดินเพราะปกติก็จอดข้างหลังเราก็เข้าข้างในใช่ไหมล่ะไปส่งที่101นะครับผมออเดอร์นี้5 โล
5 โลเลย
5 โล 5 โล
ลึกขนาดนั้น
5 โล 2 ตอนนี้นะครับผมเราก็ มาออเดอร์แรกสำหรับผมนะครับผมเชสเตอร์นะครับผมตอนนี้สกอร์1-1นะครับผมเดี๋ยวก็ติดตามชมกันดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะจบลงยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมรออเดอร์ก่อนเลขสวยด้วย 9000
ตอนนี้นะครับเราก็รอพี่อาร์ตนะครับ ก็ น่าจะสักพักอยู่ในเชสเตอร์นะครับ ไม่อยากเข้าไปถ่ายข้างในนะครับ เดี๋ยวเขาด่าเอานะ ก็ งาน Robinhood นะครับ อยู่ดีๆ มันก็ <laughs> ไม่โชว์นะ แต่ว่าน่าจะเป็นมาสักพักแล้วล่ะ หลายคนก็บอกว่ามันเด้งไม่ครบทุกคนก็นั่นแหละวันนี้ก็แบบเห็นแบบมันก็เด้งไม่ครบทุกคนจริงๆเพราะว่าอย่างเราเมื่อกี้กดคือของพี่อาร์ตเด้งนะครับแต่ของหนึ่งแบบ ไม่มีงานเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ก็ ทำให้ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-1นะครับ ก็ไม่รู้พี่อาร์ตจะได้ อาหารตอนไหนนะครับเชสเตอร์นะ นู่นอยู่ข้างในนู่นแหละ ค่อยว่ากัน
โอ้โหได้แล้วนะครับนั่งรอง่วงเลยไปส่งกันรอเชือดไก่อยู่กำลังอบคิวเยอะคิวเยอะครับแต่กี้มีพี่ไรเดอร์อีก 2-3 คนนะครับก่อนหน้า ไปส่งไปเลย
จะได้ไม่ต้องดึกนะคืนนี้
ใช่ครับวิ่งไปส่งแล้ว
อย่าดับรถ พี่อาร์ตรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
สตาร์ทให้ดูเลยสิ
เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาอีกแล้วน้องงอแง เนี่ยแล้วเจอกล้องเดี๋ยวติดนะเดี๋ยวคอยดูนะ เพิ่งทำมาแล้วเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ แล้วถ้าติดนี่หมายถึงไงเนี่ย
เอาแล้วกลัวไม่มีคอนเทนต์
กลัวไม่มีคอนเทนต์เป็นไงล่ะจอดก่อนแป๊บนึง เป็นอะไรอ่ะ ตอนนี้นะครับผมก็มาส่งที่บ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สกอร์1-1ครับผมแล้วก็กำลังกดงานกันอยู่นะครับทั้งสองคนก็เดี๋ยวรอแถวนี้ก่อน ให้น้องพักพักนึงเพราะว่าสตาร์ทไม่ได้
เพราะว่าอะไร
<laughs> ไม่รู้อาการเป็นอะไรด้วยตอนนี้นะครับผม
ถีบรถเป็นปะ ถีบรถเป็นปะ
เป็น
อ๋อดีแล้วเพราะหนึ่งถีบไม่เป็น
สบายใจได้ <laughs> เอาโอเคขออนุญาตไปกดงานกันก่อนนะจ๊ะ <laughs> ไม่มีโอ้มีที่ไหนละงานเงียบกริบ นี่แหละสักพักตอนขยับ GoPro นี่แหละ งานเด้ง จริงปะเนี่ย ทัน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  ทันทันทัน
งาน80 บาทใช่ไหม
ถูกต้องครับผม ไปส่งสะพานสูงฮะเราได้วิ่งเล่นกันไกลอีกแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่ากดไปก่อนแล้วจังหวะนี้
วันนี้นะครับพี่อาร์ตมาเข้มเลยนะครับ
นะเคแมป2งานติดกันแล้วอ่ะ2-1 อ่ะ
อีกแล้วอ่ะ
งาน2-1ผมบอกแล้วผมต่อให้คุณก่อนนะ ร้านต่อไปครับผมงานที่2ผมนะโจ๊กไก่ฉีกอิสลามครับวงเล็บตรังนะฮะ อยู่ลาดพร้าว107นะครับก็น่าจะทะลุไปได้มั้งใช่ปะ
ลาดพร้าว107
ทะลุไปได้ไง
รู้ตรงไ
ทะลุไปได้ ไอ
ได้ก็ได้นะ
ผ่านไปอาแบกใกล้ๆไอเนี่ยพี่แต่พี่จำซอยไม่ได้ ทะลุไปได้ แต่ตอนเนี้ย จะไปได้เลย
รอลุ้นรอลุ้น เอารอลุ้นรถพี่อาร์ตก่อนนะครับ
ผมไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วย <laughs> เพราะว่าไม่รู้ว่าไปหรือเปล่า3 2 1 อะไรกันครับเนี่ย น้องเป็นอะไรอ่ะ
น้องเป็นอะไร
น้องเป็นอะไร ผมให้อีกทีหนึ่งผมให้อีกทีหนึ่ง น้องเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่ได้เราต้อง3งานเพื่อคนดู
เพื่อคนดูไอ้คน
เอ้ยไม่เป็นไรนี่ร้านเขายังไม่ได้รับเลยไงไม่เป็นไรเราก็ลองนั่งรอไม่เป็นไร ในขั้นตอนของการรับงานของโรบินนะครับผมหลังจากที่ขึ้นมาหน้าจอแล้วนะครับผมก็ เราก็ต้องลองกดที่เบอร์โทรศัพท์ก่อนนะครับเนี่ยกดเบอร์ก่อนเนี่ยแสดงว่าเขายังไม่รับงานนะครับผมก็ รอไปก่อนไม่เป็นไรไม่ต้องโทรไปก็ได้ครับนั่งรอไปก่อนถือว่าเราต้องรอเนาะ หรือว่าถ้ามันนานจริงๆเนี่ยลองกดอยู่แล้วเขายังไม่รับเนี่ยเรา
โทรหาลูกค้า
ลองโทรหาดีกว่า
เอ้ยโทรหาร้านค้า
โทรหาร้านค้าว่ารบกวนรับออเดอร์ทีนะครับเผื่อร้านค้าเนี่ยอาจจะของไม่พอหรือติดต่อกับลูกค้าก่อน
โทรหาร้านค้าว่า อ๋อรถผมไปไม่ได้แล้วครับ
<laughs> ไม่ได้ เราต้องไปได้มันวิ่งอยู่ทั้งวี่ทั้งวันยังวิ่งได้เลยมันเป็นอะไรมาวิ่งงานถ่ายปุ๊บวิ่งไม่ได้เนี่ย นะฮะ ยังไม่รับยังไม่รับไม่เป็นไรรอก่อนผมรอสัก 2-3 นาทีก่อน ไม่ใช่รอร้านรับนะรอรถกูสตาร์ทติดเนี่ยแหละ
บอกแล้วอะไรนะต้นอะไรอาร์ตรถเป็นไรอะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ
บอกแล้วใช้น้ำมันอะไรวะจำโฆษณา
เอ้ย สำหรับอยากให้ใช้น้ำมันอะไรแล้วสตาร์ทดีนะครับผมเข้ามาได้นะครับ
ค้าเข้ามาได้เลย
ลูกค้าเข้ามาได้ <laughs> เดี๋ยวผมเว้นช่องนี้ไว้ให้ <laughs> โอ้ย นอสู
ตายแล้วโอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยรับแล้วด้วย <laughs> อ่ะลูกค้าร้านรับแล้วเราอาจจะสตาร์ทติดเราก็ได้มาดู
ใช่ป่ะเกี่ยวปะ
ไม่รู้ <laughs> สุ่มไปเรื่อย
มันไม่มีขาตั้งสตาร์ทเหรอ
ไม่มี
ใช่เหรอ
<laughs> X-Max ไม่มี น้องเป็นไรอ่ะ สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับผมแนะนำมาได้นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่สำหรับตัวผมเองผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ไดสตาร์ทนะครับผมเพราะว่าน้องเนี่ยอายุมากแล้วนะฮะ <laughs> เนี่ยคอนเทนต์ตลอดกูเนี่ย50 51แล้วด้วยเนี่ย
อ๋อเรามา
ยันเหรอ
ต้องยันแหละ
เสียใจอ่ะอะไรกันอ่ะ ยันจริงเหรอวะ
ต้องยันโทรหาน้องสปายไหม
2 3 โลนะ3 โลเลยนะ
ไม่ยันออกไปข้างนอกแล้วก็จอดไว้แล้วก็ขับเวฟไปส่งก็ได้
เฮ้ยน่าคิดปะลองดูไปอย่างนั้นนึงมาประคองคันนี้
โอเค ต้องยันเลย
ชีวิต ไปใส่หมวกกันน็อกด้วยอันตราย
ถ้าใคร ไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าฮอนด้า รถคันใหม่เข้ามาได้นะครับ
ร้านโจ๊กใช่ไหมครับ ครับ2 1นะครับ
สตาร์ทยังไงเมื่อกี้เหมือนรถใหญ่เลยต้องถีบเสร็จแล้วก็สตาร์ทเลยพี่อาร์ตแต่พอมาถึง
เริ่ม
ลืมแล้วทำไงนี่นะครับตั้งขาตั้งอีกแล้ว
มาลุ้นนะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ มาลุ้นว่ามันจะติดหรือเปล่าคันนี้แหละมาสนุกกันแล้ว
สตาร์ทเลยไหมเราจะได้ไม่ต้องรอลุ้น
เอางั้นเลยเหรอ
เพราะว่าโจ๊กมันแป๊บเดียวนี่ มีเมนูอะไรบ้างอะโจ๊ก
ลุ้นจัดโจ๊กไก่ฉีก3ลุ้นกับมันเนี่ย <laughs> ลุ้นกับมันเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
น่าจะเป็นที่ไดสตาร์ทอะถ้าเกิดเป็นที่แบตมันก็ต้องมีโค้ปป่ะ มันก็ต้องแบบชาร์จป่ะ
เสียงเดิมที่คุ้นเคย
ถีบอีกแล้ว ถีบอีกแล้วนะครับ
<laughs> ถีบหนึ่งแล้วหนึ่งก็ขับไปเลย ถีบแล้วหนึ่งก็ขับไปเลย
เอาไปกินรถ
อะไรนะ <laughs> ลืมได้ยังไงตะกี้ในใจอ่ะในใจคิดอยู่นะว่าเดี๋ยวมาถึงปุ๊บเราลงก่อนแล้วถีบขาตั้งคู่ไม่ต้องดับ
แล้วเนี่ย แล้วเป็นไง
ตบขาตั้งเดี่ยวลงเหมือนเดิม <laughs> ตามความเคยชินนะครับผมไม่เป็นไรว่ากัน step เดิม
ต้องถีบอีกแล้ว
ถีบแล้วก็สตาร์ทเหมือนเดิม
คราวนี้รถอย่างเยอะ
ไม่เป็นไรสบายสบายเดี๋ยวก็หนึ่งก็ขับไปเบาๆก่อนก็ได้ไปเซเว่นอยู่นู่นเดี๋ยวรออยู่นี่แหละ หงุดหงิดมากเลย อย่าหักหน้าพ่อลูกชายเจ้าเขี้ยวกุด <laughs> เจ้าเขี้ยวกุด บอกแล้วขอพักแป๊บหนึ่งนะไปขึ้นรถดิรออะไรอะเราอะ อย่าลืมนะเราต้องวิจัยกันด้วยนะเราต้องดูงานด้วยนะว่าขึ้นไม่ขึ้นเพราะว่า งานแรกมีประเด็นนะว่าแบบยิงงานอยู่ด้วยกันแต่ว่าอีกคนหนึ่งงานขึ้นอีกคนหนึ่งงานไม่ขึ้น
ใช่
หนึ่งมาแล้ว เรียบร้อย
43หรือ46ใช่ไหม
ใช่สักอย่างหนึ่ง
ใช่ไหม
<laughs> สักอย่างหนึ่งนะครับ43หรือ46ไม่รู้ผมไม่แน่ใจโอเคตอนนี้ร้าน KK Coffee นะครับผม Dessert and House นะครับ ไปส่งที่คอนโดยูนิโอเสรีไทยโอ้ดีเลยเราได้กลับบ้านพอดีเพราะว่าไปส่งยูนิโอเสรีไทย
ตรงไหนอะ
ก็ย้อนกลับไปตรงแยกนิด้าเลี้ยวขวาไปนิดนึงน่าจะแถวแถวนั้นเส้นแยกนิด้า เสรีไทย นะครับผมก็ดีดีดีแต่ว่ารับตรงไหนก่อนเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิไปรับตรงนั้นแหละไปรับตรงยูนิโอสรุปคือไปรับตรงยูนิโอ
แล้วก็ส่งอ่ะก็ยูนิโอ
ก็แถวนั้นแหละใกล้ๆไม่ไกลอยู่ใกล้ๆนะครับผมโอ้วิ่งไกลอ่ะ ไปเอาของ5 โล
กลับรถไง
ใช่ไปกลับรถไกลมากนะครับผม
มีสองทาง ก็คือไปกลับรถตรงนี้ แล้วก็ออกสุขาสอง
ก็จริงๆวนได้ทั้งสองทางนะครับอาจดูในแมปให้ดูก็ พี่ๆนะครับผมก็
ไปทางนู้นอ่ะใกล้กว่าปะ
ทางนู้นใกล้กว่าทางนู้น6 โลทางนี้ใกล้กว่า
ไม่ เหรอ
ใช่แต่ว่าก็เอ้ยทางนู้นเหมือนจะใกล้กว่านะนี่มันพาอ้อมจริงๆก็ออกได้เนาะจริงๆก็ไปฝั่งนู้นแหละเนาะ
มันใกล้กว่ามันพาอ้อม
แต่ว่าพี่ๆเขาก็จะมี พี่ๆไรเดอร์ที่เขาพอจะเซียนทางก็จะมีอยู่ช่วงกลางทางที่มันพอไปได้แต่เราไม่ไปดีกว่าเราไปทางปกติ
ใช่เหรอมันไปได้ด้วยเหรอ มันมีทางลัดเหรอ
มีสะพานข้ามไปฝั่งนู้น อุบไว้อุบไว้อุบไว้เพราะว่าอันตรายอยู่ครับอันตรายอยู่เป็นสะพานไม้เก่าๆซึ่งมีแบบ
ใช่เหรอ วิจัยไหมล่ะ
ไม่วิจัยรถพี่ไปไม่ได
<laughs> เอาเห้รอ
ใช่รถพี่ไปไม่ได้แต่พี่ๆเขาน่าจะรู้กันนี่อยู่ไม่ไกลอยู่ตรงนี้
เอาเหรอไม่เคยรู้เลยเนี่ย
ใช่แต่ว่ามันอันตรายเพราะว่าเขาก็จะมีแบบแท่ง barrier ใหญ่ๆกลมๆมาตั้งกัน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 แล้วก็แบบมีช่องแล้วมันเป็นสะพานไม้อะก็เสี่ยงอยู่
ไหนไหนซูมดูแบบที่มันอยู่ประมาณตรงไหน
แป๊บนึงนะพี่จำซอยไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ารู้พอจะรู้อยู่น่าจะ
เพราะเวลาเจองานไปฝั่งนู้นอะต้องอ้อม
นี่ ตรงนี้นี่นะครับเข้าประมาณ131มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยตรงนี้เห็นไหม
แต่เวฟไปได้
คิดว่าไปได้คิดว่าไปได้
ไว้เดี๋ยวค่อยวิจัยตอนกลางวันแล้วกัน
ค่อยว่ากันอันนี้อันตรายเนาะกลางคืนโอเคไปเราไปกันดีกว่าไป
ไปรอลุ้นรถพี่อาร์ตก่อน
มาลุ้นกัน
ไปเราไปรอรถลุ้น
มาลุ้นกันมา
รถพี่อาร์ตก่อน
ตอนนี้เราวินแล้วแน่นอนผมงานที่3เรียบร้อยแล้วผมวินเรียบร้อยแล้ววันนี้แต่ว่ารถผมเนี่ยก็วินเหมือนกัน
หมายถึง
<laughs> เข้าวินเลยเข้าวินซะนะครับผมแต่น้องไม่ทำให้ผมอายน้องเคี้ยวกุดผมเอง จะตั้งชื่อให้น้องด้วยนะครับว่าเคี้ยวกุดนะครับ3 2 1เคี้ยวกุด <laughs> ไม่น่าเลยโธ่ เอาคุณรออะไรอะ
อ้าว
step เดิมเลยคุณไป
อีกแล้วเหรอเคสอีกแล้วเหรอ
ไป
อ้าวไม่รอลุ้นแล้วเหรอ
ไม่ลุ้นแล้ว <laughs> น้องไม่เอาด้วยแล้ว น้องไม่เอาด้วยแล้วไป
นอกจากรถมีปัญหาแล้วเรามาดู
สำหรับ
กระเป๋า
สายขาดด้วยนะครับผม
อะไรเนี่ยสายขาด
ตอนนี้คอนเทนต์กันไม่หยุดนะตอนนี้อ้าวยังไงดีครับคุณหนึ่ง ต้องร้อยเดี๋ยวต้องร้อยใหม่ก่อน
สายขาดอะไรร้อยใหม่ก่อน
เอานี่คือ
เฮ้ยดีนะเพิ่งดีนะเห็นก่อน
นี่ก็ได้นี่ได้ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ต้องเปลี่ยนกระเป๋าแล้วนะ
อ่ะจบเรียบร้อยไป
โอเคนั้นเอากล้องไปเก็บกับพี่อาร์ตก่อน
ครับผมไป
เดี๋ยว
อันตรายนะอันตราย
อันตรายไม่คุ้ม อะไรอ่ะ
ก็ผมชนะครับวันนี้
คือขึ้นแท่นรับรางวัลแล้ว
นะ3-1ครับเป็นไงครับคุณหนึ่งวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างครับ feel วันนี้
ก็ ไม่มีอะไรพูดนะงานที่สองเรามันไม่เห็นเนี่ย
<laughs> แต่อันนี้คนดูต้องลองไปวิจัยดูนะครับเพราะว่า สองจอหนึ่งก็ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่
พี่ก็ถ่ายอยู่เดี๋ยว ดูให้ดูว่า มันเป็นยังไงทั้งสองจอคืออีกคนหนึ่งงานขึ้นอีกคนหนึ่งงานไม่ขึ้นเพราะว่ามันนั่งอยู่ด้วยกันเลย
ใช่
เราไม่ได้ห่างกันนะเราแทบจะไซส์คอกันอยู่แล้วนะ แล้วจะใส่ทำไมเนี่ยเอ้า โอเคก็ลองดูนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่นั่งกดด้วยกันกับเพื่อนหรือว่ากับพี่กับน้องเนี่ยแล้วไม่ขึ้นก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่าสำหรับงานที่2นะครับแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะไม่ตั้งแต่วิ่งมาก็ไม่เคยนะ ไม่เคยที่แบบเฮ้ยนั่งด้วยกันแล้วแบบงานมันไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมก็เหมือนมาวิจัยกันแหละว่าเอ้ยมันมีการยิงงานที่แบบว่าอีกคนนึงได้อีกคนนึงไม่ได้ด้วย
ใช่
นะฮะ
ก็วันนี้นะพี่อาร์ตชนะไปนะครับค่ำคืนนี้ ให้เขาแหละวันนี้
ซึ่งอยากจะบอกว่าชนะแต่เหนื่อยมาก
เหนื่อยกันนู่นนะครับสตาร์ทอยู่
โคตรเหนื่อยสรุปนะครับผมก็ตะกี้มีขอบคุณพี่ไลแมนมากนะครับขอบคุณผ่านช่องด้วยนะครับผมพี่ไลแมนเขาอยู่ที่แถวหมู่บ้านสัมมากรแหละขอบคุณมากๆจริงที่
ใช่ต้องขอบคุณพี่เขาด้วย
มาจำแบตให้นะครับขอบคุณอีกครั้งนึงครับขอบคุณมากๆถ้าพี่เขาแวบมาดูช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เขาไปด้วยขับ X-Max สีเทาๆสีเทาดำนะครับผมสีเงินเหรอนั่นแหละก็เรียกเทาๆแหละสีเงิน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 
เงิน ขาว เอาเหรอ
อ่ะสีเงินแล้วกัน X-Max สีเงินดำนะครับผมขอบคุณมากๆที่มาช่วยจำแบตให้ทำให้ผมเนี่ยวิ่งงานสุดท้ายได้นะครับผมก็รู้แล้วสรุปก็น่าจะเป็นที่แบต
ลูกค้าด่าว่าไง
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่ายังปลอดภัยดี
อ๋อ
ก็รีบเลยรีบหูตาเหลือกเลยเมื่อกี้ออเดอร์สุดท้ายนะครับผมวันนี้ก็
โอเค
จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ
ครับค่ำคืนนี้พอเท่านี้แหละไปไหนต่อไม่ได้แล้ว
ครับคืนนี้พอนี้แหละ วิ่ง3งานผมวิ่ง10งานอะเหนื่อยกับรถมากนะครับผม
โอเค ก็นะครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่ำคืนหน้าเราจะไปแข่งกันอีกนะครับก็น่าจะอยู่กับ Robinhood ยาวๆเพราะช่วงนี้แบบ ค่ายเดลิเวอรี่อ่ะมันวิ่งไม่สนุกเหมือนเดิมแล้วก็คือแบบแค่เราไม่วิ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็อาจจะปิดระบบเราไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ LINE MAN หนึ่งก็โดนปิดระบบอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้วิ่งนานนั่นเองนะครับก็อาจจะอาศัย Robinhood อยู่นะครับสำหรับคนที่เป็นหัวหน้า Robinhood หรือว่า เป็นอะไรที่แบบอยู่ในระดับสูงของ Robinhood ถ้าจะ ให้เรา present Robinhood ยาวๆก็ติดต่อมาได้นะครับ
<laughs> ก็สุดท้ายแล้วเนาะ
<laughs>
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แบบ <laughs> กด subscribe เอาไหมเอ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนึ่งนะครับด้วยนะฮะจะได้ติดตามข้อมูลดีๆนะครับข่าวสารต่างๆแล้วก็ความสนุกสนานแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน
ใช่ ไปซ่อมรถเถอะเราอะ
<laughs> โดนอีกแล้ว
เสียตังค์อีกแล้ว
หมดเป็นหมื่นแล้วยังต้องมาโดนอีก
เอาขึ้นแท่นรับระวังก่อนขึ้นแท่นก่อน